สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวชมวัดใหญ่จอมปราสาทจังหวัดสมุทรสาคร วัดนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าจีน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร เป็นวัดเก่าแก่ที่มีอายุมากกว่า 400 ปี คาดว่าน่าจะสร้างตั้งแต่สมัยอยุธยา ในสมัยของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ โดยชื่อวัดเดิมนั้น รัชกาลที่ 5 ได้พระราชทานนามว่า วัดใหญ่สาครบุรี แต่ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดใหญ่จอมปราสาท เป็นอีกวัดแห่งประวัติศาสตร์ของไทยที่อยู่ใกล้กรุงเทพ เรียกได้ว่าเป็นทั้งวัดทั้งโบราณสถานที่สำคัญเลยก็ว่าได้ ใครที่ได้แวะเวียนกันมาจังหวัดสมุทรสาคร ก็อย่าลืมแวะมาไหว้พระกราบสักการะกันนะคะ วัดใหญ่จอมปราสาทเป็นวัดติดแม่น้ำที่มีความสวยงามอีกวัดหนึ่ง และอยู่ไม่ไกลกรุงเทพอีกด้วย หากใครยังไม่เคยแวะมา อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนแวะมาเที่ยว มาชม มาถ่ายรูปสวยๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ